ฮัลโหล อ่า สวัสดีครับ วันนี้ผมสั่งไอ้นี่มาอีกแล้ว อ่า การ์ดจอ GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สามจิกนะครับ จะเอามา ขุดบิตคอย แต่เดี๋ยวไว้ทำให้ดูแล้วกันว่ามันขุดยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอแกะกล่องก่อนครับ มาดูเลย นี่ ผมสั่ง อันนี้ผมสั่งจากร้าน ร้านที่ชื่อว่า Linux นะครับ ลีน ลินุก ลินุก เออ ไอ้ลีนุกแหละถูกแล้ว ร้านเขาจะอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ผมสั่งเมื่อวานนี้นะครับ เขาก็ส่งเมื่อวานนี้ครับ จากเชียงใหม่ มาถึงบ้านผม ประมาณเช้าเช้าวันนี้นะครับ โคตรเร็ว <laughs> เชียงใหม่นะเว้ย เออ แกะก่อน ตัวการ์ดจอร้านเขาก็ ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ ผมเห็นดีไซน์แล้ว เอ้ย แม่งสะดุดตาดีว่ะ เลยสั่งดูนะครับ ช่วงนี้รู้สึก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ จะขาดตลาดด้วย เออ นี่ มาแล้ว ตัวนี้ผมซื้อจากร้านเขา เขาบอกว่า ราคา แปดพันหนึ่งร้อย บาท ถ้ามารับเองครับ ผมบอกว่าแล้วถ้ารวมส่งอะเท่าไหร่ เขาก็บอก แปดพันสองร้อย เจ้า เขาบอกอย่างนี้ อ่ะ แปดพันสองร้อย ก็ แปดพันสองร้อย ครับ จัดไป ดูครับ โอ้โห ดูกล่องดู เคยเห็นไหมหน้าตาอย่างนี้ นี่ครับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ อ่า เป็น ASUS นะครับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ Turbo สามจิกนะครับ นี่ ก็ ผมไม่ถนัดรีวิวอ่ะ ถนัดใช้งาน แกะก่อน นะ มาแล้ว ปึ๊ด โอ้โห กล่อง ซ้อนแล้วซ้อนอีก โอเคเนี่ย แกะหลายที่เหลือเกิน โอ้ โอเค มา ได้แล้วเว้ย ที่เหลือทิ้งไปนะครับ ช่างมัน นะ อืดออกมาแล้ว โอ้โห ดู พัดลมนี้รู้สึกจะเป็นพัดลม ผมเรียกพัดลมหอยโข่งนะครับ มัน มันแรงมาก มันแรง มันแรงเทียบเท่ากับพัดลมสองใบ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เออ คือพัดลมธรรมดาเขาเรียกพัดลมใบพัดใช่ไหม แต่อย่างเงี้ยเขาเรียกพัดลมหอยโข่งครับ มัน มันแรงเท่ากับพัดลมสองตัว ในตัวเดียวแต่เสียงมันจะค่อนข้างดังนะครับ เท่าที่ผมเคยทดลองใช้มานะ หมายถึงทดลองใช้พัดลมเนี่ย เออ ตัวการ์ดนะครับ มีช่องอะไรมั่ง เออ อันนี้เป็น ดี วี ไอ นะครับ ที่ถอดมา มีอันนี้เป็น Display Port หนึ่งรูละ สองรู สาม อ๋อ รู รูที่สามเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็รูที่สี่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ โอ้โอเค เนี่ยต่อได้ หลายรูอยู่ การ์ดนี้ เอส แอล ไอ ไม่ได้นะครับ ไม่มีหัวนะครับ เออ โอเค เดี๋ยวมาลองใส่เลยนะครับ ก็ไม่รู้จะใส่จะใส่ให้เห็นได้หรือเปล่านะครับ คอมมันจะอยู่ข้างหลังเครื่อง ตัวเก่าผมก็เป็นหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับ ของ เอ็ม เอส ไอ ซื้อมาราคา เจ็ดพันห้าร้อย กว่าบาทมั้ง ลืมนะ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ มั้ง เดี๋ยวผมจะเอา ได้ยินเสียงผมไหมเนี่ย ผมจะเอา เอ็ม เอส ไอ ไว้ข้างล่าง พอดีบอร์ดผมมันใส่ได้สองรูนะครับ เดี๋ยวดูก่อนมันใส่ได้ป่ะ อ่ะ จะติดไหม อ่า ติดครับ เดี๋ยวรอมันโหลด driver ก่อน ไม่รู้จะใช้ได้เปล่า จอจอผมมันเป็นหนึ่ง หนึ่งศูนย์หกศูนย์เหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันน่าจะใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องลง driver อ่า ค้นหาเสร็จแล้วครับ แล้วไงต่อวะ เดี๋ยวลองรีเครื่องสักหนึ่งรอบ นั่นไงมันสั่งให้รีเครื่องพอดีเลย ระหว่างเปิดเครื่องเดี๋ยวให้ดูแสงสีภายในเครื่องครับ นี่ไง มี เอส เอส ดี เอส เอส ดี ด้วยนะนี่ มาแล้ว ถ้ามันใช้ได้จอขวาผมจะมีมีแสงนะครับ เดี๋ยวเราขยับเมาส์ไปจอขวา อ่า มาแล้วครับ เดี๋ยวดูสเปคการ์ดจอก่อนก่อนว่ามันต่างกันเยอะไหมนะครับ ตัวราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทกับราคา แปดพันสองร้อย บาท มันแพงก็น่าจะเป็นเพราะว่าการ์ดจอมันขาดตลาดหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้เป็น ASUS นะครับที่เพิ่งซื้อมานะครับ speed clock อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยหก เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ เออ ดูแค่นั้นแหละ อีกอันนึงเป็นของเก่านะ เป็น เอ็ม เอส ไอ เอ็ม เอส ไอ รู้สึกจะแรงกว่านะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เออ เดี๋ยวลอง นี่ครับ อันนี้เป็นโปรแกรมขุดบิตคอยนะครับ คือมันจะดึงการทำงานของการ์ดจอออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้เราได้ตังค์เนี่ย ด้านด้านขวาคือผมขุดไปแล้ว ร้อย สองร้อยกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวลอง อ่า สตาร์ทดู ปึ๊ด โอเค เย็ดไป การ์ดจอใหม่มันต้องรอโหลดสักแป๊บหนึ่ง มันจะตรวจว่าอะไรที่สามารถขุดได้บ้าง โอเค ตอนนี้มัน benchmark เสร็จแล้วครับ ก็ เอ้า แป๊บหนึ่ง ตัว ASUS นะครับ มาดูเงินที่ได้ครับ รู้สึกว่า อันนี้จะได้ หนึ่งสองใช่ไหม มีมีสองอันนี้ครับที่ได้เงินใกล้เคียงกันนะครับ แต่อันนี้รู้สึกจะได้เยอะกว่านะครับ ฉะนั้นผมจะเลือกเฉพาะตัวไอ้นี่นะ อี คิว เอ็ม เนี่ย ติ๊กถูกอย่างเดียวพอ ของ เอ็ม เอส ไอ ด้วย อ่า ทีนี้ก็ลองกด start โอเค ก็เดี๋ยวผมลองสตาร์ทอันเดียวก่อน เอาเป็น เอ็ม เอส ไอ เอ็ม เอส ไอ ตอนนี้ได้เงินกี่บาทดูก่อน ร้อยแปดบาทหกสิบเอ็ดสตางค์นะครับ ต่อวัน อ่ะ ร้อยเจ็ดบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ ร้อยเจ็ด ร้อยแปด ร้อยเจ็ด ร้อยแปด โอเค อยู่ประมาณร้อยเจ็ด ร้อยแปด เดี๋ยวดูของ ASUS ASUS รู้สึกว่า อ๋อ จะกากกว่าครับ ได้ร้อย ร้อยสี่ ร้อยสอง ร้อยสี่ อ๋อ แพงกว่ากี่บาทนะ แพงกว่าเจ็ดร้อย แต่ได้เงินน้อยกว่าห้าบาท ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ มาดูเรื่องความร้อนมั่ง ASUS ความร้อน เจ็ดสิบห้า องศานะครับ full load อยู่ที่ clock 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 อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เดี๋ยวลอง อ่า เอ็ม เอส ไอ มั่ง อ่า เอ็ม เอส ไอ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ครับ ก็ ก็มันแรงกว่า เอ๊ะ หรือว่าเท่ากันวะเนี่ย น่าจะเท่ากันมั้ง เออ เท่ากันเลยว่ะ อ่ะ ช่างมันครับ ลองรันแบบฟูล ติ๊กมันหมด อ่า ได้วันละสองร้อยสามสิบบาท ดูตรงนี้ครับ เนี่ย โอ้ โอเคเลยเนี่ย ไว้มีตังค์จะไปหาซื้อมาใส่เพิ่มอีก บอร์ดผมมัน มันสามารถใส่การ์ดจอเพิ่มได้อีกนะครับ แต่ต้องหาซื้อ supply มาเพิ่มด้วย โอเค ขอตัดคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย ใครอยากรู้เรื่องพวกนี้นะครับ เม้นไว้ใต้คลิปนะครับ เม้นไว้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามันทำกันยังไงนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เออ ฝากกด subscribe กดไลค์ กด dislike ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม